สวัสดีครับสวัสดีพี่น้องสุขุสุขคนนะครับพบปอกับผมจ่ากวางชาแนลพี่น้องครับ เอา หอยโข่งนะครับใส่บ่ใหญ่ปานใดนะครับแต่ว่าตัวนี่โตนี่ข้างในเต็มตันจูรูพี่น้อง มากับซีฟู้ด เผ็ดๆแซ่บๆเนี่ยพี่น้องเนาะ <laughs> หอย หอยหอยโข่งนะครับบ่แม่นหอยปังกันหอยโข่งนี่ ปากมันสิใหญ่ๆเนาะ มีผักบะแกมเนี่ยอันนี้เป็น เอี่ยงกับบัวใต้น้ำบ่พี่น้องเพิ่นว่า มีแตงเนี่ยสลัดเนี่ยเท่านั้นพี่น้องมา แซ่บๆซีฟู้ดกับจ่ากวาง <laughs> เอาซีฟู้ดโอ้นำเบิดเลยบัดนี้ อืม เบิ่ง หืม กรุบกรุบเลยครับ หืม ใส่กับตำบักฮวงกับบัดตอนนั้น เบิ่งอืม ช่วงนี้ส่งสิเข้าไงเลยพี่น้อง น้ำมันแห้งครับ มาพี่น้องมา อืม อุ้ย โอ้ <laughs> คักครับพี่น้อง ต้องแดงมาเด่นครับ โอ้ เอา <laughs> มันสิยำกรุบกรุบกรุบครับบ่ต้องกินได้เบิดครับอันนี้ บ่ต้องเอาตาเอาหยังออก บ่เมา มีแต่แสบอย่างเดียว ไปขัวกับขัวไปขัวไปซับเปาะรถติพี่น้อง ขัวน้ำแห้งๆมองปลาขอนขัวไปขัวไปซับเปาะครับ <laughs> ขัวไปขัวไปซับเปาะขัวไปขัวไปซับเปาะ อืม บ่ะ จะมันไปน้ำกันดีครับ ลองซองลองซอง ร้อยอองลองอองลองหมดพี่น้อง <laughs> เกี่ยงเพิ่นว่า เข้ากัน รอบหน้ากันหน่วยซ้ำนี่ติดตุ้ยตำบักหุ่ง คักๆจักบาทดู อ้อมก็แซ่บคันมันหน่วยน้อยๆจังซี้ อ้อมใส่ ใบผัก อีเลิศพี่น้องใบผักอีเลิศใบชะพลู อืม อืม แม่นแท้ ออม สดน้ำโกโก้ อื้อหือ เอาพี่น้องครับ ปากกว้างๆ ก้นสั้นๆนั่นคือ หอยโข่งนาพี่น้องครับ เอามาฝากพี่ต้อนน้องนะครับพี่น้องนี่ ปากกว้างๆ ก้นสั้นๆนั่นคือหอยโข่งนาพี่น้อง แก้มกันกับซีฟู้ดนะครับฝากพี่ต้อนน้องทุกๆท่านนะครับ ขอบคุณขอบคุณหลายๆเด้อครับพี่น้องที่กดไลค์กด ซับสไครบ์กดแชร์นะครับรับชมคลิปของจ่ากวางทุกๆมือ ขอบคุณหลายๆนะครับทุกๆกำลังใจนะครับพบพ้อกันใหม่ในคลิปหน้าพี่น้องครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ